ทันไว้เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายรูปเร็วอ่ะทำท่าพร้อมหน่อยเร็ว พี่ช่างภาพถ่ายรูปเอาเร็วเร็วหนุนมองไปที่กล้องพี่คนนู้น พี่ใส่หมวกข้างหลังนู่นหลังสุดดีดีดี โอเคถ้าพร้อมแล้วชื่อวงอะไรเนี่ยชื่อวงอะไรครับอะไรดูแบนนะ Do Arrive Band นะพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วทุกคนขอเสียงปรบมือต้อนรับวง Do Arrive Band ด้วยค่ะ
ผมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอไม่ชอบก็ต้องโชว์นะเอ้ยถ้าเธอไม่ต้อง แบบนี้อะไรก็เดิน มันเดียวเลยก็เดินหมดอย่ามูเตลูจงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าผมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะจ้องเธอใจใจเธอที่นามูเตลู มูเตลู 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 ให้เธอหันชะตา เธอจะนี้เสียนาให้ท้องไป เอาเจ้ามาแต่แบบต้องรอซีในจะเป็นบางคนเอ้ย บางคนก็เลยชอบเองมันจะเป็นบางคน จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าผมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะจ้องเธอในใจเธอที่นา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 มูเตลู มูเตลู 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 ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉัน ใจนี้มันก็ใช่เธอก็ใช่เธอก็ฉันแค่ นั้น หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอไว้คงไม่เป็นดังใจ สวัสดีค่ะพวกเรา
ดูอะไร
ดูอะไร เธอมาทำให้ใจของฉันนั้นเริ่มรู้สึก ไม่เคยคิดเลยว่าต้องมีใจคนที่ไม่คิดถึง อ่ะ
สายตาเขานั้นเกินไป เธอทำให้ความคิดของฉันร้อนเหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้วแต่ติดที่ใจของฉันกล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก
หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอไว้คงไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดี ไม่ดีเลยนะสายตาแบบเนี้ยทำให้ฉันเข้าใจผิด มันทำให้คนฉันต้องคิดกับเธอทำไมนะเธอ อ่ะ
สายตาเขานั้นเกินไป เธอทำให้ความคิดของฉันร้อนเหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้วแต่ติดที่ใจของฉันกล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก
หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอไว้คงไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไปรักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดี จะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอไว้คงไม่เป็นดังใจพรุ่งนี้เธอโทรให้ฉันพาเธอเข้าไปแต่เธอแล้วฉันคิดฉันยังมองหา สายตา เขานั้นมันจะไป เธอทำให้ความคิดของฉันก็เหมือนไฟ จะทนไม่ไหวแล้วแต่ที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าจะมอง หากฉันปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้คงไม่เป็นดังใจหากพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นเธอไม่รักใครคงไม่ดีคงไม่ดีคงไม่ดี จะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้คงไม่เป็นดังใจพรุ่งนี้จะคงอย่างฉันกล้าจะพูดไปแต่เธอแล้วจะดี จะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดี อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause you're my fire boy, fire boy yeah. แล้วแต่อาจจะดูว่าน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจแข็งชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ เอาเธออีกทีอยู่ที่ไหน Bring it like bring it like a fire ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพลอจะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause you're my fire boy, fire boy yeah. Fire boy, fire boy. อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause you're my fire boy, fire boy อย่า เล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ดูไม่เอา 'cause I'm a bad boy bad boy yeah.
แนะนำวงแนะนำเพื่อนแนะนำตัวเองได้เลยจ้า อ่ะมีไมค์ไหมลูก อ่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา ดูอะไร
ดูอะไร
เออดูอะไรสรุปดูอะไรกันดูอะไรใช่ไหมโอเคมีใครบ้างสมาชิกในวงอ่ะบอกให้หมดเลยค่ะ
ดูอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่ออาติดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบายนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุงเฟาค่ะ
สวัสดีครับชื่อฮานะครับ
คนสุดท้ายมือกลอง
สวัสดีครับชื่อฮาชิครับ
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับฮานะฮาชิคนนี้ชื่ออะไรนะหนูอ่ะ อีกที
จุงเฟา
ฮะ
จุงเฟา
จุง เราจุงปลักเป็นชื่อ ภูเขาอ๋อชื่อภูเขาที่ไหนลูก
แลนด์
อ๋อแต่ชื่อนี่นึกว่าอยู่เกาหลีจุงเฟราอะไรอย่างเงี้ยโอเคเวลาน้องเก่งมากแล้วก็ปกติน้องไปเล่นที่ไหนกันบ้างไหมมีไปโชว์บ้างไหม
เอาไปหาไก่
อ้าว นี่หนูไปด้วยกันทั้งวงหรือเปล่าลูกทำไมหันไปมองกันมีไหมมีไปโชว์บ้างไหม
มีค่ะ
เออ
อันนี้ที่ที่สอง
อันนี้หลังจากสร้างวงมาเพิ่งเป็นที่ที่สองก็จริงๆวงเขาเก่งมากเขาน่าจะไปโชว์กันหลายๆที่นะใช่ไหมเออ อยากไปโชว์อีกไหม อยากไปโชว์อีกก็อย่าลืมไปหาที่ที่เขามีลานแสดงนะหนูจะได้ไปลงโชว์เยอะๆเนาะแล้วก็ ถ้าใครอยากดูน้องๆไปดูได้ที่ไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามวงของพวกเรานะคะ ได้ทาง Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook YouTube ด้วย ชื่อว่าดูอะไรดีวะ
คือชื่อทั้งหมดนะเป็นดูด้วยภาษาไทยไหมหรือ
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ดูอะไรดีวะเลย
Arrive arrive
TikTok กับ IG จะชื่อว่า DOARRIVD
E
E
Do arrive.
DIWAA ค่ะ
เออนึกตามไปด้วยนะเวลาพิมพ์นึกตามน้องเขาไปด้วยนะโอเคแล้วก็มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมกับทุกๆคน ฝึกยากไหมวงเราฝึกยากไหม ซ้อมยากไหมรวมตัวยากไหมหรือไง
ไม่ยากก็ได้
เออไม่ยากก็ได้มีปัญหาไหมเวลารวมวงหรือเอาปัญหาอะไรบอกทุกคนบ้างบอกทุกคนบ้าง
มีเยอะค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างครับตอนรวมวง เอาใครเป็นปัญหาอย่างนี้ดีกว่าใครเป็นปัญหา
ไม่มีเลยค่ะไม่มีใครเป็นปัญหาเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเลย
ไม่มีเลย
เออเพื่อนเพื่อนเขามองไปขนาดนั้นแล้วเป็นไงบ้างอะเราแก้ปัญหาของตัวเราเองได้ยังไงบ้าง
พวกเราแบบว่ารักกันดีค่ะ
เออรักกันดีก็ต้องมีปัญหาไหมใช่ปะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักกันดีต้องมีปัญหาใช่ปะอ่ะใจเย็นๆแล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วสรุปว่าแก้ไขยังไงบ้าง
ปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็นการคุยกันไม่เคลียร์มากกว่า
อ๋อเช่นเลือกเพลงเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็เลยบวกกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลือกเพลงกันยังไงเวลาเลือกเพลงใช้วิธีการเลือกเพลงยังไง
สุ่มค่ะ
สุ่มเอาก็คือเพลงอะไรก็ได้สุ่มเอาใช่ไหม
ความเหมาะสม
ความเหมาะสมเออตอบดูดีนะเนี่ยตอบดูดีตอบดีไปเป็นนางสาวไทยได้แบบนี้โอเคโอเคให้คะแนนเต็มแล้วก็ เขาเรียกอะไรคิดว่าอนาคตจะมีเพลงของตัวเองบ้างไหมอยากมีเพลงของตัวเองบ้างไหม
อยากมีค่ะ
เอออยากมี
แต่ว่าเอาให้รอดก่อนดีกว่า
เอาให้รอด <laughs> ก็นี่ก็เก่งแล้วนะก็ไม่เป็นไรอีกนิดนึงเดี๋ยวเราน่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองอะเอามาให้ชมกันเนาะวันนี้ขอขอบคุณน้อง Do Arrive Band ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นวงสาวสวยนะนี่สวยทั้งวงแล้วก็หล่อทั้งวงด้วยนะคะ ใครที่อยากติดตามน้องไปตามที่บอกได้เลยนะคะทั้ง TikTok YouTube และ Facebook ใช่ไหม IG อะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาไปเขียนให้เนาะ ใครที่อยากติดตามน้องอย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณน้องมากแล้วก็เดี๋ยวน้องที่เล่นร้องเพลง4คนเดี๋ยวมา standby ได้เลยนะคะ แล้วน้องที่แสดงเสร็จเดี๋ยวไปปั๊มมือด้านหน้าด้วยนะแล้วรับไป